เพิ่มเติมจากพี่ตีก็คือว่านโยบายพัฒนาชายฝั่งมันถูกระบุว่าพื้นที่ชายฝั่งเนี่ยควรมีการพัฒนาด้านระบบ เศรษฐกิจนะครับแต่ในทางกลับกันเนี่ยการพัฒนาเหล่านั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อม โดยเฉพาะเหล่านกชายเลน กับพื้นที่ชายฝั่งเรื่องวิถีชุมชนเรื่องชีวิตพี่น้องชาวประมงอย่างเงี้ยฮะเพราะนั้นทุกอย่างก็ควรให้คำนึงถึงเรื่องความหลากหลายที่มันเป็นต้นทุนโดยธรรมชาติอยู่แล้วด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเพิ่มเติมก็คือว่าตรงนี้นะฮะเป็นพื้นที่แรกๆที่เราพูดถึงเรื่องการทำงานอนุรักษ์ที่อยู่นอกเขตอุทยาน การอนุรักษ์นอกเขตอนุรักษ์ที่เป็นพื้นที่เอกชนไอ้มิติใหม่ของแวดวงการอนุรักษ์เนี่ยอยากให้ตระหนักเกี่ยวเรื่องการจัดการ การทำงานอนุรักษ์นอกเขตอนุรักษ์โดยทุกคนสามารถมีส่วนร่วมได้นะครับ อุปสรรคที่เจอสำหรับคนทำงานด้านการอนุรักษ์เนี่ยหลักๆเลยคงหนีไม่พ้นเรื่องระเบียบข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องวันนี้ประเทศไทยเยอะมากนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ซ้อนเข้าไปก็คือว่าหลักการกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นในการออกแบบการบริหารจัดการตั้งแต่องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นกลุ่มองค์กรชุมชนต่างๆ แทบจะไม่มีการรองรับจากกฎหมายเหล่านี้ส่วนมากเป็นนโยบายที่สั่งตรงมาจากส่วนกลางเพราะนั้นการทำงานอนุรักษ์ไม่ว่าจะเรื่องนกเรื่องสัตว์ป่าเรื่องป่าไม้เรื่องต้นน้ำ ทุกอย่างล้วนติดกับดักกับนโยบายที่แข็งและก็ขาดการมีส่วนร่วมจากคนข้างล่างมากกว่า